ค่ะ ดอกคูณยามเช้านะคะสวยๆเนาะวันนี้เช้านี้ป้าแมวก็ มาใส่บาตรเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีนี่ เจ้ากวักนี่อีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็มีเจ้าลำรวยอีกตัวหนึ่งเนาะเขาก็จะมารอรับบุญทุกวันทุกวันนะคะ FC ป้าแมวก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ก็มีบุญนี่นะคะบุญที่ ค้ำจุน ป้าแมวนะคะเพราะป้าแมวไม่มีอะไรเลย นอกจากทำบุญทำกุศล ทำความดีนะคะ ทำความดีช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ช่วยเหลือสัตว์ นะคะ แบ่งปันมีอะไรแบ่งปันได้ป้าแมวก็แบ่งปันนะคะ วันนี้ป้าแมวมาทำบุญนะคะ บุญเนี่ยก็ขอส่งให้ถึง FC ทุกท่านนะคะกัลยาณมิตรที่เกี่ยวพันกับป้าแมวทุกท่านทุกผู้ทุกคนนะคะ ทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศนะคะ แล้วก็ สรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายเนาะ สัพพเวสีวิญญาณเร่ร่อนทั้งหลายนะคะ ขอให้ทุกท่านน้อมจิตน้อมใจโมทนาบุญไปกับป้าแมวนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเล็กน้อย บุญนี้ก็ส่งถึงทุกท่านนะคะ ถึงแม้ท่านจะคนละศาสนากับป้าแมว ป้าแมวก็ขอบุญเนี้ยส่งถึงครอบครัวทุกท่านนะคะ ให้มีความสุขความเจริญ อุดมสมบูรณ์ ทุกอย่างที่ท่าน คิดมาให้สมความ ตั้งใจปรารถนาทุกประการนะคะ วันนี้ป้าแมวก็มีข้าวนะคะ ถวายพระพุทธ ถวายพระธรรม พระสงฆ์นะคะ มีข้าววันนี้มีแกงมะเขือนะคะ แกงมะเขือใส่หมู เนาะ มีขนมนะคะ มีขนมถั่วดำเนี่ยนะคะ ขนมที่ FC เห็นเนี่ยนะคะ ก็ ส่วนหนึ่งก็ได้มาจากเงินที่ FC ช่วยป้าแมวซื้อบอนสี แล้วส่วนหนึ่งที่ FC มาส่งมาให้ป้าแมวเป็นค่ายานะคะ แล้วป้าแมวก็นำเงินของ FC นะคะ มาซื้อ ของนั้นนี้นะคะ ถวายพระ FC ทุกท่านก็ได้บุญกับป้าแมวไปด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านน้อมจิตน้อมใจโมทนาบุญไปกับป้าแมวนะ ค่ะ ทุกวันนะคะป้าแมวจะใส่บาตรทุกวันนะคะ พระ วันละ9รูปทุกวันจ้ะ นะคะ นี่เช้านี้ป้าแมวก็ใส่ไปแล้ว1รูปเหลืออีก วันนี้น่าจะได้10รูปเนาะเพราะสามเณรมาด้วยนะคะ ค่ะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคะ ป้าแมวก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ บุญเนี่ยนะคะ เป็นเสบียงบุญของป้าแมวค้ำจุนครอบครัวป้าแมวนะคะป้าแมวก็จะสวดมนต์ ตอนกลางคืน ก็แผ่เมตตาไปถึง FC ทุกท่านนะคะ แผ่บุญกุศลให้ทุกท่านเลยค่ะป้าแมวก็ทำความดีสวดมนต์ แล้วก็ยึดมั่นถือมั่นอยู่ในพระพุทธศาสนา นะคะ FC ขอให้ทุกท่านน้อมจิตน้อมใจไปกับป้าแมวนะคะ ถึงท่านไม่ได้มาใส่ตรงนี้ แต่ท่านโมทนาบุญ ท่านก็ได้บุญแล้วค่ะเดี๋ยวคือคำว่าสาธุ หรือท่านไม่พูดสาธุแต่ว่า ท่านพูดอย่างอื่นก็ได้นะคะ พูดถึงว่าคนละศาสนาป้าแมวเนาะน้อมจิตน้อมใจไปท่านก็ได้บุญแล้วนะคะ ทุกศาสนาดีหมดค่ะ สอนให้เราเป็นคนดีจ้ะ นี่นะคะ พระก็ได้เดินทางมาถึงบ้านป้าแมวแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าแมวก็ ตักบาตรก่อนนะคะ นิมนต์ค่ะหลวงพี่
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสักรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะธามณิโชติระโสยะธา
สาธุ ค่ะป้าแมวก็มีอันนี้เป็นดินหมักใบชำฉานะคะ โลละ7 บาทนะคะ FC ถ้า FC ท่านใดสนใจซื้อโทรหาป้าแมวได้นะคะ 0932861189 064319 เดี๋ยวป้าแมวบอกเธอเบอร์ไว้ท้ายคลิปอีกนะคะ FC สนใจโทรหาป้าแมวได้นะคะ โลละ7 บาทค่ะ ค่าส่งอยู่ที่5 โล 30 บาทจ้า ขอบคุณ FC ทุกท่านค่ะ สวัสดีจ้า